ครับสวัสดีนะครับผมตาทองนะครับ วันนี้ตาทองพามาดูที่หนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่แปลงนี้นะครับจำนวนทั้งหมด5ไร่นะครับ เป็นดินทรายนะฮะที่อาจจะเอียงนิดๆนึงนะครับ เจ้าของเขาต้องการจะขายครับ ในจำนวนไร่ละ 1,500,000 บาทนะครับจำนวน5ไร่ นะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะฮะ จะติด กับทางสาธารณประโยชน์ เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับซึ่งจะเป็นทางลูกรังนะครับ ส่วนพื้นที่ตอนนี้ เจ้าของที่เขาไถไว้เพื่อเตรียมจะปลูกมันนะครับเป็นที่โคก จะรู้สึกจะเอียงนิดนิดหนึ่งนะครับ ส่วนหน้ากว้างที่ติดถนนสุวรรณศรนะครับ ก็ประมาณ60 เมตรนะครับ ติดถนนสุวรรณศร4เลนนะครับ ซึ่งถ้ามาจาก กบินทร์บุรีหรือจากกรุงเทพนะครับที่ดินจะอยู่ซ้ายมือ นะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นโฉนด นะครับนส.4 จคุดแดงครับ คือพื้นที่รูปจะเป็นอย่างนี้เลยฮะ ครับ ที่ดินแปลงนี้ ห่างจาก ตลาดศาลาลำดวนเพียง 1.8 กิโลเมตรนะครับ ส่วน จะไปสระแก้วนะครับห่างจากตัวเมืองสระแก้วก็ประมาณ7 กิโลเมตรนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่ก็181 กิโลนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะฮะที่จะทำเป็นปั๊มน้ำมัน หรือไม่ก็ สร้างเป็นที่ตรวจสภาพรถอันนี้ก็เหมาะนะครับ เพราะ ที่ตรวจสภาพรถตอนนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าจากศาลาลำดวนตำบลโคกปีค้องนี่จะออกมาตรงนี้ เสร็จแล้ว ตรวจสภาพรถเสร็จก็ไปต่อทะเบียนได้เลยที่ขนส่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงข้ามกับอบต.ศาลาลำดวนตำบลศาลาลำดวนครับ รูปที่พื้นที่ดินเป็นดินทรายนะฮะ ซึ่ง ราคาที่เจ้าของตั้งไว้ ไร่ละ 1,500,000 บาทนะครับอันนี้คงต่อรองได้นะครับ ถ้ายังไงท่านใดสนใจ หรือคุณท่านใดที่ สนใจก็ติดต่อมาที่ตาทองนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 082-231-8934 นะครับ ตาทองจะพามาดูที่ แล้วหรือจะให้ตาทองต่อรองราคา ก็ได้ครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านคุณที่สนใจ ก็ ช่วยมาซื้อที่กับตาทองสักแปลงนะครับ ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ